สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพาทุกท่านวกเข้ามาในสวนไผ่กันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีคำถามหลายคำถามมากเกี่ยวกับเรื่องราวของไผ่ ซึ่งผมก็ได้ทำข้อมูลจากประสบการณ์จริง และรวบรวมมาให้ท่านได้รับชม และรับฟัง คลิปนี้อาจใช้เวลานานหน่อย แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมด ข้อสงสัยทั้งหมด คำถามทั้งหมด สิ่งที่ท่านอยากรู้เกี่ยวกับไผ่ มีอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียว ดูให้จบนะครับ ข้อสงสัยหรือคำถามที่ 1 เราจะปลูกไผ่ช่วงไหนดี ช่วงฤดูกาลปลูกไผ่ที่เหมาะสมนะครับ ที่ผมมองว่าดีที่สุด สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่มีใจรักอยากปลูกไผ่ก็คือ แนะนำให้เป็นช่วงต้นฝน หรือช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ คือช่วงนี้สามารถปลูกจากกิ่งก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไผ่บางสายพันธุ์นะ เช่นจะตัดกิ่งไผ่ที่มีรากอากาศเนี่ยมาชำลงดินก็ได้ หรือจะขุดแยกเง่ามาปลูกก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงต้นฝน เปอร์เซ็นต์รอดจะสูง สามารถปลูกได้ถึงช่วง ต้นเดือนตุลาคมนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงปลายฝน แต่ถึงอย่างไรดินก็ยังมีความชื้นอยู่ ยังพอมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ และที่ผมอยากแนะนำก็คือ แนะนำให้ปลูกจากกิ่งที่ชำไว้นานแล้วนะครับ ก็คือกิ่งที่มีรากเดินเต็ม ที่ชำลงในถุงดำแล้ว เปอร์เซ็นต์รอดมันจะสูง อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลนะครับ แต่ที่สวนผมเนี่ย ผมปลูกตลอดทั้งปีเลย คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่2ครับ ปลูกไผ่อะไรดี ไผ่มันก็มีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งไผ่ขนาดเล็ก เช่นไผ่ไร่ ไผ่รวก ไผ่เลี้ยง ไผ่บง ไผ่ขนาดกลางๆค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็อย่างเช่น พวกไผ่ซางหม่น ไผ่ตงหม้อ ไผ่กิมซุง ไผ่ฟ้าหม่น หรือไผ่ขนาดใหญ่ที่จัดอยู่ในสกุลเดนโดรซิลมัส ก็อย่างเช่นไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ไผ่หกยักษ์ ไผ่ยักษ์น่าน ไผ่ยักษ์พม่า ไผ่ยักษ์แม่ตะวอ ไผ่พวกนี้จะมีลำขนาดใหญ่ อันนี้ก็ต้องศึกษาและเลือกตัดสินใจเอาเอง ซึ่งรายละเอียดของไผ่แต่ละชนิด ข้อดีข้อเสียของไผ่แต่ละชนิด ผมก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ จัดเป็นหมวดหมู่ หรือเป็น playlist ไว้ในช่องผมอย่างดี ก็สามารถค้นหาและคลิกเข้าไปชมได้เลยข้อสงสัยข้อที่ 3 แต่งกิ่งสางกอไผ่ช่วงไหนดี การแต่งกิ่งสางกอไผ่คือการตัดเอาลำแม่เก่าทิ้งนะครับ หรือการตัดเอาลำไผ่รุ่นแรกๆออก เหลือไว้ประมาณ 3-5 หรือไม่มากกว่า 8 ลำต่อกอ เพื่อลดการสูญเสียธาตุอาหารที่ต้องส่งไปเลี้ยงลำแม่เก่า ที่ตาหน่อถูกใช้ไปหมดแล้ว คือหน่อไม้มันออกจากไผ่ลำนี้หมดแล้วนะครับ ตาหน่อถูกใช้งานไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่การแต่งกิ่งสางกอเนี่ยนิยมทำกันในกลุ่มผู้ปลูกไผ่ที่เน้นจำหน่ายหน่อไม้สดนะครับ หรือทำให้หน่อไม้ออกนอกฤดูกาลนั่นเอง ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแต่งกิ่งสางกอไผ่ มันแบ่งได้2ระยะคือระยะหลังปลูก1ปี หากไผ่มีการพัฒนาลำจนได้ลำขนาดที่ต้องการนะครับ ก็คือมีลำขนาดใหญ่นั่นเอง เราก็ควรตัดลำแม่เก่าทิ้งซะ เพื่อการสร้างหน่อไม้และเพื่อให้ไผ่ได้พัฒนาลำขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนอีกระยะหนึ่งก็คือระยะหลังปลูกได้ประมาณ3ปี ลำไผ่จะมีความแกร่ง และมีขนาดใหญ่ตามสายพันธุ์ที่เราปลูก ช่วงนี้นะครับก็คือหลังปลูก3ปีเนี่ยเราควรแต่งกิ่งสางกอให้โล่ง เพื่อลดการสูญเสียธาตุอาหารนั่นเอง และเพื่อการพัฒนาลำ และที่สำคัญก็คือให้ไผ่ที่เราปลูกเนี่ยออกหน่อเยอะ ออกหน่อตลอดปีนั่นเอง หากมีการวางระบบน้ำนะครับ คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่4ครับ ใส่ปุ๋ยไผ่อะไรดี และใส่ปุ๋ยช่วงไหนดี การใส่ปุ๋ยบำรุงไผ่ส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมใช้ก็จะมีแค่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเท่านั้น เพราะว่าไผ่เนี่ยมันเป็นพืชที่จัดอยู่ในวงเดียวกันกับหญ้า ก็คือเป็นหญ้านั่นเอง ให้ผลผลิตเพียงแค่การแตกหน่อหรือการแตกยอดนะครับ มันไม่ใช่ไม้ผล ผมจึงมองว่าการให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่มีไนโตรเจนเนี่ยมันจะดีกว่าการให้ปุ๋ยสูตรเสมอ และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้ปุ๋ยไผ่ในช่วงแรกๆก็คือช่วงต้นฝนนะครับ ก็คือการให้ปุ๋ยไผ่ในช่วงเวลาปกติประจำปีในสวนของผมเลย ส่วนอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ผมจะให้ปุ๋ยไผ่ก็คือ ช่วงปลายฤดูฝนก็คือช่วงเดือนตุลาคม การให้ปุ๋ยบำรุงไผ่ช่วงนี้จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้ไผ่ออกหน่อตลอดฤดูกาลหรือออกหน่อต่อเนื่องในช่วงหน้าแล้ง และที่สำคัญเราต้องมีการวางระบบน้ำด้วยนะครับ ไผ่ถึงจะออกหน่อ คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่ 5 ขยายพันธุ์ไผ่ช่วงไหนดี การขยายพันธุ์ไผ่หลักๆก็มีอยู่2รูปแบบนะครับ 1 ก็คือการปักชำ ชำปล้อง หรือการชำเง่า การขยายพันธุ์ไผ่ในลักษณะนี้ ผมแนะนำให้ทำในช่วงต้นฝนนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันจะสูง ส่วนการขุดเง่าเพื่อทำต้นพันธุ์จำหน่ายเนี่ย ผมแนะนำให้ขุดทำในช่วงหน้าแล้ง หรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันจะสูงกว่าฤดูกาลอื่น เหตุผลก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหมดฝน เป็นช่วงหน้าแล้ง ไผ่จะมีการสะสมอาหารไว้มากนะครับ โดยเฉพาะแป้งและน้ำตาล จากประสบการณ์ของผมเนี่ย การทำต้นพันธุ์ไผ่ช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์รอดมันจะสูงกว่าทุกฤดูกาลเลย ส่วนการตอนกิ่งหรือการหุ้มด้วยตุ้มตอน รัดกิ่งที่มีรากอากาศ หรือไม่มีรากอากาศก็ตามเนี่ย การตอนกิ่งที่จะให้ออกรากไว และออกรากดีควรทำในช่วงต้นฤดูฝน หรือช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ช่วงนี้รากจะเดินเต็มตุ้มตอนดี เพราะว่าจะมีความชื้น กิ่งไผ่เนี่ยสามารถตอนไว้ข้ามปีก็ยังได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดใส่ถุงเพาะชำ ข้อสงสัยหรือคำถามข้อที่ 6 ครับ วางระบบน้ำสวนไผ่จำเป็นหรือไม่ หากคิดจะปลูกไผ่ในเชิงพาณิชย์ คือเน้นจำหน่ายหน่อไม้สดเป็นหลักเนี่ย ผมว่าควรมีแหล่งน้ำนะครับ ในสวนของเราเนี่ยควรมีแหล่งน้ำและควรมีการวางระบบน้ำ เพราะว่าน้ำถือว่าจำเป็น สวนของเราจะได้เปรียบสวนอื่น หากมีแหล่งน้ำและมีการวางระบบน้ำนะครับ เพราะว่าไผ่เนี่ยมันสามารถให้ผลผลิตตลอดฤดูกาลได้ หากมีการให้น้ำอย่างต่อเนื่อง เสมือนจำลองหน้าฝนให้ตลอดทั้งปี หรือเราจะวางระบบน้ำเฉพาะช่วงหมดฝนก็ได้ ไผ่ที่แนะนำให้ปลูกสำหรับทำหน่อไม้นอกฤดูกาลผมแนะนำเลย ไผ่กิมซุง แต่ปัญหาก็คือกอรกหน่อย และไผ่ยักษ์ปักกิ่ง อันนี้กอโล่งสวย หน่อไม้ออกเยอะด้วยนะครับ กอนี้ผมเพิ่งวางระบบน้ำเพื่อจะทำให้ออกนอกฤดูกาลในช่วงหน้าแล้งนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมนะครับ ส่วนไผ่ซางหม่นก็ให้หน่อดกเหมือนกัน ผมกำลังวางระบบน้ำบังคับให้ออกนอกฤดูกาลอยู่ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ชมนะครับ คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่ 7 ไว้ลำไผ่กี่ลำ และไว้ลำกี่ปี การจำกัดลำไผ่หรือการไว้ลำไผ่ส่วนใหญ่จะไว้ประมาณ 5-8 ลำ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะ และการไว้ลำที่สวนผมเนี่ย จะไว้ที่ 3 ปีขึ้นนะครับ คือพอลำไผ่อายุประมาณ 3-4 ปี ก็จะตัดไปใช้งาน ปล่อยให้ลำไผ่รุ่นหลังๆเนี่ยเจริญเติบโตต่อเนื่องไป จนครบ 4 ปีก็จะตัดลำเก่าออกไปใช้งานต่อ นี่คือหลักที่ผมใช้ในสวนนะ คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่ 8 ครับ ใบไผ่ใช้ทำอะไรได้บ้าง ใบไผ่ที่หล่นลงมาในสวนของเราเนี่ย นอกจากจะนำไปคลุมโคนต้นไม้ในช่วงหน้าแล้งแล้วเนี่ย ยังสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักใบไผ่ได้ ซึ่งผมก็เคยทำเป็นคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้จะมีลิงก์วิดีโอโชว์ขึ้น ก็ลองคลิกเข้าไปดู คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่ 9 ครับ ลำไผ่ใช้ทำอะไรได้บ้าง ลำไผ่สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายนะครับ อันนี้แล้วแต่ไอเดีย ไม่ว่าจะทำเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ ทำฐานไม้ไผ่ ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ทำเครื่องจักสานต่างๆ หรือแม้กระทั่งจำหน่ายลำไม้ไผ่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านของแต่ละเจ้าของสวนนะครับ ว่าจะเน้นปลูกขายลำ เน้นปลูกใช้ลำ หรือทำหน่อไม้นอกฤดู ไผ่เน้นใช้ลำ หรือจำหน่ายลำเนี่ยผมแนะนำเลย ไผ่ซางหม่น ไผ่รวกดำ ไผ่สร้างไพร ไผ่ตรงหม้อ หรือไผ่หกยักษ์นะครับ คำถามหรือข้อสงสัยข้อที่ 10 ครับ หน่อไม้ทำอะไรได้บ้าง หน่อไม้นอกจากจะจำหน่ายเป็นหน่อไม้สดแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ และยังสามารถแปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง เป็นหน่อไม้อบแห้ง หรือหน่อไม้อัดถุง เก็บไว้ข้ามปีก็ยังได้ เดี๋ยววิธีการทำหน่อไม้อัดถุงให้เก็บไว้ได้ข้ามปี แถมยังกินได้ด้วย ผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ชมนะครับ อันนี้จะค่อยๆอัปเดตไปใน Sivakorn Channel ก็หวังว่าสิ่งที่ผมบอกไปในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจเรื่องไผ่สำหรับท่านที่คิดจะปลูกไผ่หรือเป็นเจ้าของสวนไผ่อยู่แล้วอาจจะพอรู้อยู่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสาระดีๆยังมีในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบสวัสดีครับ